อีโคไลดื้อยาปฏิชีวนะ ระบาดในกลุ่มนกนางนวล คุณวิ่งหนีได้ แต่ยังไงก็หลบอุจจาระนกไม่พ้น นั่นเป็นคำเตือนจากทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาอุจจาระของนกนางนวลที่หลุมฝังกลบในแองเคอเรจซึ่งได้ตรวจพบสายพันธุ์ของแบคทีเรียอีโคไลที่พิสูจน์แล้วว่า ดื้อยาปฏิชีวนะ เมื่อยาปฏิชีวนะถูกรับเข้าไปในร่างกาย มันจะถูกขับถ่ายออกมากับของเสีย ก่อนจะผ่านเข้าไปในระบบบำบัดน้ำเสีย อย่างไรก็ตาม ระบบบำบัดน้ำเสียไม่ได้ออกแบบมาเพื่อกำจัดยาปฏิชีวนะที่ตกค้างในน้ำทำให้ยาผ่านออกไปสู่สิ่งแวดล้อม เมื่อแบคทีเรียในสภาพแวดล้อมพบกับยาปฏิชีวนะที่ตกค้างเนี้ย แบคทีเรียก็จะเริ่มทนทานต่อฤทธิ์ยา สัตว์ที่ผ่านไปในสถานที่ที่มีมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ อย่างเช่นนกนางนวลก็จะติดเชื้ออีโคไลก่อนจะปล่อยอุจจาระติดเชื้อลงมาใส่มนุษย์เดินดิน นักวิจัยยังไม่แน่ใจว่าเชื้ออีโคไลที่พบในอุจจาระนก สามารถผ่านไปยังมนุษย์ได้หรือไม่ แต่พวกเขาเชื่อว่ามนุษย์เป็นสาเหตุที่นกเหล่านี้ติดเชื้อ CDC รายงานว่าในประเทศสหรัฐอเมริกา มีผู้ป่วยติดเชื้ออีโคไลที่ดื้อยาราว 2 ล้านราย และเสียชีวิตราว 23,000 รายในแต่ละปี